อ่าช่องนี้จะมาแปลกหน่อยนะครับ ช่องนี้ยังมายืนอยู่คนเดียวครับ
เออยืนอยู่ใกล้หมูไม่ได้
นี่พระเอกดังประจำช่องผมเลยครับ มิ่งมงคลนี่เอง
เออ เข้าใกล้ไม่ได้
อ่าสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเสียงเสียง
เออ เออ เออ
เสียง
ช้างดังประจำช่องผมครับ
เอออยากกินมันเสียเลย
เออ เออมันจิฆ่าคอ
เออกินไม่ได้
เออ กินไม่ได้นะ
เออ เดี๋ยวติดคอ
เออ เดี๋ยวติด มันจะคาคอนะลูก
จะคาคอ
อู้นักเลงเหรอวะ ฮะ ส้นดี <laughs> โอ้ คือบักดาวตัวละเนาะ เหมือนดาวครับ
ลูกศิษย์ดาวลูก
ลูกศิษย์ดาว เหมือนดาวสมัยเด็กๆเลย เนี่ยถ้าถ่ายแค่นี้นะครับ ไม่เห็นแม่เขานี่ไม่รู้ว่าเนี่ย ว่าเป็นน้องมิ่งนะฮะ โอ้โห นี่เล่น เล่น เอ่อ ท่อนใหญ่มากเลยนะครับ เล่นท่อนใหญ่ ตอใหญ่มากเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นบรรยากาศของ เอ่อ ชาวช้างนะครับ หลายๆเชือก โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะฮะ เอามี Elephant Thailand ด้วยครับ ยืนอยู่นู้น Elephant Thailand
Elephant Thailand
เออ จุ๊ย จุ๊ย อะจุ๊ย
กินไว้ต้น
อะจุ๊ย เออ ดูดูเขารำคาญ เขารำคาญนะครับ น้องมิ่งกินยังครับลูก กินอ้อยบ่ บักหลากินอ้อยนะมิ่ง อู้อู้อู้นักเลงเหรอวะ อู้ นักเลงเกินนะครับ เอาวันนี้ไม่มีคนมาถ่ายคลิปบ่
โอ้มีอยู่ครับผม
ถ่ายแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
อืม
ซุ่มซุ่มครับมาซุ่มวันนี้
ซุ่มซุ่มมาซุ่ม
ซุ่มอยู่ข้างข้างนอก
อันนี้เป็น เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าที่ออกมานี่
ครั้งแรกครับผม
โอ้ ครั้งแรกที่ออกมา
ครั้งแรกที่ออกมาเลย
อืม
ก็เลยก็เลยยังไม่กล้าเข้าไปข้างในครับผม
อ๋อ ยังไม่กล้าเข้าไปข้างใน
เพราะว่าเป็นครั้งแรกครับกลัวเสียมิ่งตื่นกับคุณแม่คุณแม่ตื่น
ครั้งแรก โอ้ ผมนี่ถ่ายครั้งแรกอีกแล้วครับ ครั้งแรกที่ออกกับครั้งแรกที่ ที่เดินออกจากคอก
ออกจากข้อครับ
โอ้โห ไม่แน่นะฮะ คลิปนี้อาจจะดังเปรี้ยงป้างนะครับ ยี่สิบสามสิบล้านเหมือนคลิปออกก็ได้นะ
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลย
เออ ไอ้หนูน้อย ดูดูดูทำอะไรครับ อืม อืม บักดาวมงคลสอง คือกันคัก เอาโจเอาโจโอ้โตไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 โอ้ รถมา มิ่งมิ่งมานี่มิ่ง
ตื่นตื่นเสียงลูก
โอ้ย่านรถ
ย่านรถย่านรถยังไม่ชิน
เออ กลัวรถครับ เอ๊ะ ผมรู้สึกว่าผมจะใส่กางเกงกลับด้านหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอ้โห แน่นอน <laughs>
โอ้ยรีบมากครับรีบมาก
เออรีบมาก
รีบมากเลย
เออ ใส่กางเกงกลับด้านนะครับนี่ ท่านผู้ชม ดูครับความพยายามของน้องบิ้งนะฮะ ที่จะกินอ้อยให้ได้นะครับ โอ้โห น่ารักมากเลย
เขาก็ได้วะ
เอา กิน กิน กินเข้าไป โอ้ยแซ่บ
ยัง เอ้
อื
ย
ม
อืม
โอ้ถือแกคักเลยคุณแม่
อืม
ชอบมากเลยนี่
ถูกใจมากครับ คุณแม่หางดี
คุณแม่หางดี
อืม
เอาจุกอีก
แม่จะกินนี่ยังขอกินน้ำแน่
ลูกสาวอย่าพึ่งเด็กข้าข้อเบิงเบิงเบิง
เออ เออ มันจะคาคอนะลูก
มันติดติดคอ <laughs> มันจะเคืองคอ
อืม คิ้วคิ้ว มีงาหรือยังฮะ มีงาหรือเปล่ามิ่ง
มีงานคือลูกพี่บัวบานไปนี่
เขาคือเขาคือเอาอ่อยออกมาได้วะ
เออ โอ้ อะไรดิมี มีขนเป็นหย่อมๆด้วยนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขนในถูถูเสาบ้านขนหล่นบด
เอ้ย อ๋อ
ถูเสาบ้าน
ทูชาวบ้านคนไฮเบิร์ด
นี่
อืม เสียงผู้ใดเนี่ย โอ้โห ช้างเยอะมากครับ โอ้โห จานเอ็มก็มาครับพี่น้อง สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีคุณครูสิงห์ก็สวัสดีครับ คุณ เอ่อ อะไรไลลี่ครับ ขอให้น้องแก้วตามีความสุขแข็งแรง เอาโอเคครับผม ผมยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยนะฮะ ผมอยู่รอบนอกก่อนครับ มาถ่ายพระเอกประจำช่องผมก่อน นะครับ เห็นเขาปุ๊บถูกชะตาเขาเลยนะฮะ โอ้ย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 คือจังสิ คือนักเลงเหรอวะ จับแนวบ่ได้เลย โอ้โหโอ้โห โอ้สมพ่อนะครับว่าลูกศิษย์บักดาว แต่ก่อนดาวก็แบบนี้แหละครับ เด็กๆนะฮะ ไปถ่าย จับไม่ได้เลยวิ่งชนอย่างเดียว จี้เออโทษโทษ นักเลงเลย ฝากตีก้นเสียมิ่งหน่อย ได้ได้ครับ เอา เอาด่างมาตีเนาะ เหมือนน้องดาวมากเขาว่านะครับ เหมือนกันเลยครับ เป๊ะๆเลย ผมจำได้เลยครับ แต่ก่อนดาวก็แบบนี้แหละ แต่ว่าแม่ดาวจะจ่อยกว่านี้นะฮะ อันนี้ถือกันกับแม่ดาวป่ะครับนี่
ครับผม
แม่เขานี่ไหม
ครับผม
เขากันได้อยู่
เข้ากันได้อยู่ครับผม
อ๋อ
เข้ากันได้อยู่เพราะว่าก็เคยไปร่วมงานนำกันหลายเที่ยอยู่คุณแม่แม่ดาวครับ
อ๋อ
แม่นไปร่วมงานนำกันหลายเที่ยอยู่ครับผม
อ๋อ เสี่ยมิ่ง เสี่ยมิ่งไม่ได้เสี่ยมิ่ง
แต่ก่อนก็เป็นสร้างป่านำกันแหละอยู่ในป่า
อ๋อ อยู่ในป่าน้ำกัน
แม่นครับนำกันแหละ
อ๋อ
ไปไสไปนำกันแหละแต่ก่อน
ไปใส่ไปน้ำกัน มิ่งมานี่มิ่ง
อยู่เฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดหยัง
อะจี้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 อือนักเลงเนาะ แม่แม่เอามาเลยป่ะแม่ เอามาเลยป่ะ
ไอ้บ่เพิ่นเหยียบทิ่ม
แม่แม่เอาเลยป่ะ
เอาเอาเอา หนูเอาอีกกระบวนอีก
โอ้โห
อยู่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 ย่านรถย่านรถ ย่านรถ เฮ้ยรถมารถมา รถมาลูกรถมา อ่ารถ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 อุ้ยแม่แม่เขากันไว้นะครับ โอ้ มีการเอามือ ไอ้ลูกไปอุ้ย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 ย่านย่านอุ้ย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  อุ้ยเขากลัวนะฮะ เสี่ยมิ่งกลัวนะฮะ เป็นเสี่ยอยู่ผู้เดียว <laughs> เสี่ยมิ่งนะครับต้องเรียกเสี่ยมิ่งนะ ไม่รู้ว่าใครพาเรียกนะครับเสี่ยมิ่ง
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อเสือพ่อสิงห์นะครับ
อ๋อเออ
ที่ทำให้คนรู้จักมิ่งครับผม
<laughs> เขามาตีด่างแล้วมิ่งเนาะเขาให้ตี แม่เลี้ยงลูกเก่ง แม่ไม่เลี้ยงเก่งเลยนะครับแม่ไม่ได้สนใจลูกเลย <laughs>
แม่มีเสบียงให้ก็นิ่งเลยครับ
วิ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  จับมิ่งก่อนนะวิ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  จับกันเฮ็ดหยังเออจูจู เอาบัวบานไปหาแน่ เสียตุ๊กตาน่ารัก หิวนมแล้วบ่ อะจื้ย <laughs> เครียดเครียดเครียด เอ้ยเครียดเว้ยเอ้ยเครียดเว้ย เอ้ยเครียดเว้ย โอ้ย เครียดแห้งน้องมิ่งนี่เครียดแห้ง อ่ะกินนมละกินนมกินนม กินนมเร็ว เออจะแม่นคักเนาะเขาก็ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่หายถอย โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง พลายบัวบานช่อง Elephant Thailand นะฮะแล้วก็ช่องพลายมิ่งมงคลด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในงานก่อน ไม่รู้ว่าบัวบานมาหรือเปล่านะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายมิ่ง โอ้กินนมแล้ว
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
อือ อือเมื่อยแล้ว
เอาให้คนไทยเจ้าไปใส่ โอวี่
เมื่อยแล้ว
เข้าไปข้างใน